การตัวแทนของประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นจริง ๆ ก็จะบินกันแล้วเนาะของเอ่อของ Miss Supra เป็นวันที่ เก้า นะคะ แล้วของมิสเตอร์วันที่ สิบหก เพราะฉะนั้นมันแบบเวลามันกระชั้นชิดมาก วันนี้ก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้มาเปิดตัว ทุกคนจะได้ เห็นความออร่าของทั้งมิสและมิสเตอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนน้องมิเชลขึ้นมาก็คือรู้สึกว่า โอ้โหเขามีความ star aura ความเป็น performance เนาะเขาแบบสามารถขึ้นมาแล้วทำให้ดึงดูดทุกคนได้รวมกับไนท์ด้วย
เหตุผลค่ะเหตุผลที่เรามาเลือกมิเชลเนาะ
เหตุผลที่เลือกใช่ไหมคะ
เพราะอะไร
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนนางงามอยู่แล้วค่ะ ดูทุกเวทีไม่ว่าจะปีไหนก็ตามก็คือ pre final เราต้องได้ดู แล้วเราก็เห็นน้องมิเชลมาจากการประกวด Miss Grand Thailand นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่น่ารักเคยอยู่ช่องสามกับหนูด้วยเออก็เลยรู้สึกว่าเออน้องน่ารักจังเลย ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากจะให้น้องไปแล้วเหมาะกับเออเรามา collaborate กับพี่ณวัฒน์พอดีก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจค่ะ
กว่าจะมีดีลนี้
เหตุผลที่เราเหตุผลที่เราไม่ไม่เลือกที่จะประกวดเองค่ะนางงามของเวทีเราเองเพราะอะไรคะ
คือด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดเอ่อ partner ของของด้าคุณจุ๋มจิ๋มอะค่ะเขาเข้าโรงพยาบาล <laughs> เข้าโรงพยาบาลหลายวันแบบ อะไรนะน้ำท่วมปอดเออ แล้วก็มีหัวใจที่มันผิดปกติ แต่เขาเหมือนเป็นคนสำคัญที่จะดำเนินเรื่องอะค่ะ แล้วเราก็ทำงานเยอะเราก็ไม่ได้สามารถมาทำตรงนี้ได้ แล้วบวกกับอีกหลาย ๆ อย่างเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันไม่น่าจะทันค่ะ
คือนางงามมีเยอะแน่นอนแม้กระทั่งเวทีมิแกนก็มีหลายคนทำไมถึงเป็นมิเชล
ค่ะ อย่างที่บอกไปน้องเขามีเสน่ห์ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนเหมือนตัวด้าเองอ่ะ พอดูแล้วเรา รู้สึกว่าเรา เราถูกจริตกับน้องเขาใช่ค่ะบวกกับตอนไปคุยกับพี่ณวัฒน์ด้วยพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าเออนี่มันดีค่ะใช่น้องมิเชลดีแล้วก็เป็น option ที่
แสดงว่าตรงบริบทมิสุปราที่จะไปสุปรา
ตรงบริบทไหมอันนี้ก็ นี่ไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูตอนประกวดว่าจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้ด้ามองว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบ
ดีลนี้เกิดขึ้นนานไหม
ปีนี้เกิดขึ้นนานไหม ก็ไม่นานมากนะคะ ไม่นานมากแต่ก็ไม่ได้เร็วมาก ก็มีหลบๆนักข่าวว่างอยู่ <laughs> เพราะว่ายังตอบได้ไม่เต็มปากเออ
<laughs> ยังตอบอ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจนะคะขอโทษด้วย
นี่ นี่คือเหตุผลที่หลบไปหลบมาบ้าง
โอ้มัน พูดยังพูดได้ไม่เต็มปากกลัวแบบพูดอะไรแบบอุ้ยเดี๋ยวหลุดเองมันมันจะไม่ดีก็เลยเนี่ยค่ะเต็มปากละ
เออ อ๋อ
ในวันที่เข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์อะค่ะเรา
ได้ได้กับ
ค่ะ
คุยกันยังไงบ้าง
เอา
อันนี้
อ่ะอ่ะ
อ่ะเอาครั้งนี้ก่อน
อ่ะค่ะอะไรนะคะ
วันที่ไปคุยกับพี่ณวัฒน์ว่าแบบอ่ะอยากจะเลือกมิเชลไปนะอะไรเงี้ย
วันที่คุยกับพี่ณวัฒน์
ค่ะ
เราคุยยังไงกันบ้างเรื่องดีเจพี่ณวัฒน์
จริงๆวันนั้นก็เอ่อมีทีมภูเก็ตไปด้วยค่ะ มีพี่กบพี่คิมแล้วก็พี่ปอนก็เข้าไปก็ก็พูดแบบพูดตรงๆเลยค่ะว่าเออเนี่ยเหมือนอยากจะได้ตัวแทนของของ Miss Grand ไปประกวด Supra มันจะโอเคหรือเปล่า
ซึ่งพี่ณวัฒน์เขามีคอมเมนต์ยังไงบ้างคะเขาพูดเขาตอบกลับยังไงอ๋อได้เลย
ได้เลย ได้เลยใช่กับ
เขามี choice มาให้ด้าเลือกกี่คน
ก็เนี่ยค่ะใน Miss Grand เลย Miss Grand Thailand
ก็คือด้าสามารถเลือกได้เลยว่าด้าอยากเลือกใครใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นทีมเวิร์กที่เลือกด้วยกันว่าโอเคเอาเป็นเอาเป็นน้องมิเชล
หลายคนมองว่าการที่เราเลือกมิเชลอะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของเอกสารด้วยหรือเปล่าเป็นเพราะว่าเหมือนมิเชลถือสัญชาติที่มันเป็นสัญชาติวีซ่าเยอรมันอะไรเนี่ย
ไม่ค่ะ
อันนี้คือยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
มา ไม่ค่ะมารู้ทีหลัง
อ่า
ว่าเป็นสัญชาติมีมีเยอรมันด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ย perfect มาก เพราะตอนแรกที่เข้ามาหนูก็ยังถามพี่ณวัฒน์อยู่เลยว่าน้องเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ ก็ก็ยังไม่รู้ก็ก็ถือว่าเป็นแบบ lucky มากๆ
ก่อนหน้านี้มีตัวเลือกแบบคนของด้าที่แบบว่ามองมองไว้
คือจริงๆ
มี
ถ้าถ้าจะให้ list มาว่ามันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเนี่ย น่าจะพูดยากค่ะ เพราะว่ามันมีแบบคนค่อยๆพาแล้วคนนี้ดีไหมคนนู้นดีไหมมันมันผ่านมาเรื่อยๆค่ะ
แปลว่าเราก็ทำการบ้านไว้นานเหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ใช่ใช่ ใช่
มันมันเลือกยากไหม ยากมันเลือกยากไหมในความรู้สึกเราว่าแบบกว่าจะเคาะมาเป็นมิเชล
มันเลือกยากไหมคือมันก็ จะถามว่ายากไหมมันก็ยาก มันไม่ยากมันก็ไม่ยากอะค่ะ พอเราพอเรารู้สึกว่าเออมันใช่แล้วมันก็มันก็ไม่ได้ยากค่ะ แต่ว่าเราก็อยากจะเลือกคนที่แบบเป็นเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ให้ดีที่สุดเนาะ
ก่อนหน้านี้มีเรียกคุยหรือเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ไหมครับเพื่อจะได้รู้ว่ามันถูกจริตกับเราหรือเปล่า ที่เราจะพาเขาไปประกวด
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้มีเรียกสัมภาษณ์อะไรค่ะ แต่ว่าจากการพูดคุยกับพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์คือรับรองอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักก็ก็ก็โอเค
อืม
พอพอโอเคแล้วเนี่ย พอเรารู้ว่าเป็นน้องแล้วแล้วก็ คือน้องรับรู้แล้วใช่ไหมคะ ก็มีการแบบพูดคุยโทรคุยกันในไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือน้องน่ารักมากจริงๆ
หน้าพี่ของนั้นครับที่ย่าบอกว่าตอนก่อนหน้านี้น้องไม่กลัวจะโป๊ะแตกอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือทุกอย่างเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะกลับไป follow Instagram ของน้องเนี่ย
คือที่บอกว่ากลับไป follow อาจจะบอกว่าไม่เคย follow ตั้งแต่แรก
เออ
เพราะว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เปิดตัว เอ็น ดี ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเราก็รู้สึกว่าถ้าไป follow มันต้องโป๊ะแน่เลย แล้วเราก็เลยไม่ได้ follow แล้วพอเปิดตัวก็ลืมไปเลยไม่ได้ follow เลยใช่
เออก็คือเราไม่ได้ขอตั้งแต่
ใช่ค่ะ
แต่มีไลน์
เอาเป็นว่าอย่างอย่างวันนี้เราได้ตัวแทนเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราได้มีการคุยกับทีมเก่าที่เราได้มีการวางไว้ไหมว่าจะมีใครมาเป็นผู้จัดการกองหรืออะไรเราได้มีการเคลียร์หรือว่าคุยกับเพื่อนตรงเออ
เพราะก่อนหน้านี้มีการแต่งตั้งไปแล้ว
ใช่
ว่าเป็นพ่อ อานะ
อ่า
อ๋อ
ว่าเป็นแพรวนะ
อ๋อ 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 ก็มีมีมีคุยทุกคนนะทุกคนเป็นเพื่อนเป็นคือคนสนิทของเราอยู่แล้วเนาะ อย่างแพรวก็มาประกวด Miss Universe Thailand อย่างพี่พี่กบไปคิมทีมภูเก็ตก็คือเราสนิทเราเราคุยตลอดอยู่แล้วคือรู้จักกันมาเป็นลูกสาวเกือบสิบปีเป็นก็สิบปีแล้วอะค่ะ ใช่ ส่วนพี่พรฟ้าก็ก็โทรบอกตลอดค่ะว่าแบบ
วันนี้ได้ไปโอกาสไปสัมภาษณ์พี่พรฟ้าเขาบอกว่าอยากจะเคลียร์หรืออยากจะแบบว่ามาขอโทษพี่ณวัฒน์ต่อหน้าอะไรเงี้ยในฐานะด้าได้เข้ามามีส่วนร่วมกับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกาวใจ
บ้านหลังเดิมอะไรเงี้ยจะเป็น
กราว
เป็น
กาวใจ
ใจ
กาวใจให้ไหม
อยากเป็นกาวใจให้พี่เขา
ก็ ก็ถ้าสมมุติว่ากาวใจก็อะไรนะ
อ่า
คือ
อ๋อ
คนกลางคนกลาง
อ๋อ
กลาง
ความสัมพันธ์
แบบว่า ความสัมพันธ์
อ๋อ กาวแต่ถ้าถ้าสามารถเป็นได้ก็อยากเป็นค่ะ เพราะว่าเราก็เราเองก็ไม่ได้ อยากมีปัญหากับใครเราเองก็ไม่ได้อยากให้ใครแบบต้องมามีปัญหากัน
อ่า
ถ้าสามารถทำได้ก็อยากจะทำแต่ว่าด้าเองก็ไม่ได้ มีส่วนใน สามารถตัดสินเออตรงนี้ได้เออ
อ่า จริงๆตอนนี้เราพอมีเราพอทราบข่าวไหมเรื่องพรฟ้ากับพี่ณวัฒน์เขาก็อาจจะไม่ได้แบบถึงกับดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นบ้างบ้างค่ะ
อ่า
เห็นแบบผ่านบ้าง
มีลำบากใจไหมคะพอเราจะต้องมา ร่วมงานกับพี่ณวัฒน์แล้วทางพรฟ้าเองก็ยังมีเรื่องที่แบบ
มาช่วยเราช่วยสมัยของเรา
บาดหมางนิดนึง
คือสำหรับด้าเองอะค่ะด้าเป็นคนที่ พูดคุยกับ ทุกๆฝ่ายอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นทุกคนจะรับรู้ทุกอย่าง แล้วด้าเองก็เป็นคนที่คิดว่าการที่สองคนมีปัญหา มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีปัญหาด้วย
อ่า
อ่าเหมือนแบบอันนี้แบบขอเปรียบเทียบนะคะ สมมติว่า เรามีเพื่อนอยู่สองคนแล้วเขาเป็นแฟนกัน แต่เราเป็นเพื่อนทั้งสองฝ่ายเลยแล้วเขาเลิกกัน มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเลิกเป็นเพื่อนทั้งสองเออคือมองมองอย่างนี้มาเสมอค่ะ
อ่า เดี๋ยวปัญหาเรื่องนี้ก็ ก็ต้องไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ
ก็ถ้าสามารถ เคลียร์กันได้ก็อยากให้เคลียร์กันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเราไม่ เราไม่มีส่วนในการตัดสินใจนี้ค่ะเออเราเป็นคนนอกเนาะ
อ่ะพูดถึงความหวัง ด้านหน่อยจากการส่งมิเชลไปความหวังเรายังไงบ้างร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ค่ะ ก็อย่างที่น้องเขาบอกเมื่อกี้บนเวทีเลยค่ะน้องเขาหวังมงน้องเขาพูดอย่างนี้เราก็ต้องหวังมงอยู่แล้วค่ะ เออ
มงสองมาแน่ไหมครับ
มาแน่ค่ะ
อ่า
อเมด้าไม่กลัวเรื่องเกี่ยวกับการเมืองระหว่างสองเวที
เวทีไหน
ระหว่างมิสซูปรากับ ทาง เอ็ม จี ไอ ผมได้มองเรื่องตรงนี้ไว้บ้างไหม ว่ามันจะกระทบกับกับที่มิเชลไปประกวดหรือเปล่า
เอ่อ
จะเข้ารอบ
คือก่อนที่จะมา collaborate แน่นอนว่าก็ต้องมีคุยกับฝั่งนู้นอยู่แล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าโอเค
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเคลียร์กันมาเรียบร้อยเคลียร์ไว้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ เพราะเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เราก็
ไม่รู้จะส่งเออ
เนาะ เออแต่เราก็ก็ดีใจที่แบบทุกคนร่วมงานกันได้
ปี
พอด้าบอกว่าเคลียร์พอด้าบอกว่าเคลียร์อย่างเงี้ยคนหลายคนก็สงสัยว่าปีหน้าเนี่ยยังจะเป็นของอแมนด้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ใคร
อ่ายังถูก
โอ้ไม่ให้ใครคือตอนนี้ยังเป็นของด้าอยู่ค่ะเออ
อ่า อนาคตไม่ไม่แน่นอน
ไม่ยังไม่ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะไปในเวไหนดี
เพราะเพราะไม่ได้ก็ เพราะไม่ได้ก็ซื้อมาหนึ่งปีซื้อมาไว้หนึ่งปีใช่ไหมหนึ่งปีก่อน
สัญญากี่ปี
สัญญากี่ปี
มัน คะ
สัญญากี่ปีปีไหมสัญญา
ซื้อลิขสิทธิ์มากี่ปีมิสปรา
มันมันมีหนึ่งกับสาม
อ๋อแล้วหนูอยู่ตรงไหน
อ่าเลือกที่
หนูหนู
เลือกที่
แล้วหนูอยู่ตรงไหน
ที่หนึ่งและที่สอง
ซื้อมาเท่าไหร่
จริงๆเป็นสาม
จริงๆเราคิดว่าจะมีพูดคุยกับพี่ณวัฒน์ไหมว่าเหมือนปีหน้าคือว่าหนึ่งในสิบคนอาจจะแบบส่งไปสู่ฟ้า
มีหนึ่งคน
ขอบคุณออก
เลยอะไรอย่างเงี้ย
ปีหน้าเหรอคะ
ใช่
อุ๊ยยังเอาปีนี้ก่อนค่ะ <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
เออ
แสดงว่าปีหน้าก็มีโอกาสถ้าเผื่อว่าทุกอย่างนี้พร้อม
จะมีเอ็ก เอ็ก
เดิน
ก็คือเราจะจัดประกวดเองหานางงาม
กับมิสแกน
ใช่ก็ก็ต้องดูดูอนาคตก่อนว่าจะเอาอย่างไงดี
เอง
อ่า
อ่ะ train น้องเตรียมจะ train มิเชลยังไงไหมคะ
เป็นมิเชลยังไงก็เดี๋ยวแบบก็คุยกับน้องอยู่ว่าเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยกันว่าอะไรยังไงเป็นกังวลตรงไหนไหมแต่ดูน้องเขาก็ละลาน่ารักร่าเริงดีได้ว่าไม่น่าเป็นปัญหาค่ะ
ก่อนไป อ่า
อันอันนี้น่าดูมิเชลมันก็ตัวไหนด้วยไหมครับในการ train ทั้งคู่เลยไหมหรือว่าไหนก็มีทีม
แต่ไนท์แต่ไนท์เขาเก่งของเขาอยู่แล้วเขาเป็น
เออ
air air time is เพราะฉะนั้นแบบ air
แต่
ขอแอร์ใหม่ได้ไหมขอคำว่าแอร์ใหม่ได้ไหม
เนี่ย
air เมื่อกี้จะบอก air hostess
เออ
air
หรือว่า
เป็นสวน
อันนี้ อแมนด้าต้องบินไปกับมิเชลด้วยไหมกับไนท์ด้วยไหม
คืออยากไปมากๆเลยค่ะเพราะว่าประเทศโปแลนด์เป็นประเทศที่ไม่เคยไป
จ้ะ
เออ
แล้วก็เมื่อกี้มันมีทริซ่าบอกว่าประเทศเขาน่าไปดีมากเออ
เคลียร์คิวยังครับได้คิวได้ไหม
มีมีถ่ายติดซีรีส์นิดนึงกำลังให้สจิบเคลียร์อยู่
เจ้า
อ๋อ
ค่ะ
เอาแล้วอย่าง part ของเราต้องสนับสนุนอะไรไหม
ให้กำลังใจค่ะ
เออ
อืมอยากเป็นฝ่ายแบบเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขา โอเคที่จะเข้าหาและเขารู้สึกว่ากังวลหรือว่ามีปัญหาอะไรคือเราพร้อม support หรือว่าพร้อมช่วยเหลือ
อืม
เรื่องอย่างอื่นเหรอคะหลังบ้านเรื่องชุดเรื่องอะไรพวกเนี้ยอแมนด้าต้องเป็นคน support ทุกอย่าง ให้น้องเลยไหม
ก็ก็คือทางทีม
ทั้งทีมหมดเลย
ก็คือทุกใช่เป็นเป็นทีมค่ะ
ช่วยกัน
ถ้าแมนด้าคนเดียวคือ
ไม่ไหว
คงงง
เราบิน
เพราะชุดตัวเองไม่ได้ดูแลเองเลย
แต่การร่วมมือกับวานวันในครั้งนี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรใช่ไหมคะ
ไม่อะไรนะคะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่
กดดันอะไร
กดดันอะไร
กดดัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เลย
สบายจอย
ดีค่ะก็ happy ดีก็ดีดีใจที่เหมือนได้ได้ได้มาจับมือกัน เพราะว่า ด้าเองก็สนิทกับทีมภูเก็ตมากๆ ซึ่งเขาตอนนี้ก็ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe ภูเก็ตใช่ไหมคะ ก็เขาทำงานกับพี่ณวัฒน์เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือนแบบ big happy family กลับมา
อ่ะ
หรือว่าเรามองว่าทีมมันทำให้ทีมแข็งแรงขึ้นไหม อืมพอแบบแต่ละคนก็คือแบบระดับมืออาชีพระดับแบบตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยมารวมตัวกัน
ยังไงอะคะ ทีมไหนนะคะ
ที่พวกเรามาจับมือร่วมมือ
ทีมพวกเราที่มา
อ๋อทีม
กัน
จับมือกันใช
ทีมที่จะส่งไปใช่
่ใช
เออ
ไหมคะอ๋อใช่
่
ถ้ากับการกับการที่ครั้งนี้เราไม่ได้มีการจัดการเนาะทีนี้มันก็จะมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการอำลาตำแหน่งของคนปีที่แล้ว
หนู ค่ะ
อันนี้ได้ได้มีการแบบว่าทักหาแตงกวาหรืออะไรยังไงมีการบอกกล่าวยังไง
คือจริงๆอ่ะ ตอนแรกที่จะจัดประกวดอะค่ะอยากให้แตงกวามามากๆ เพราะว่าเราเองก็รู้จักแตงกวาเนาะแต่ว่าพอมันไม่ได้จัดประกวดแล้ว ทุกอย่างมันฉุกละหุกแล้วมันกระทันหันอะคือต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ทักหาน้องไป แต่ว่าน้อง เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วอะค่ะเออใช่เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันมันน่าจะไม่ไม่เป็นอะไร
จะไม่ ปัญหาไม่มีแล้ว
ขอให้ไม่มีแต่ว่าถ้าปีหน้าจัดก็ น้องมาอำลาอีกรอบได้ค่ะว่าเรา
โอเคไหมโอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เกิดไหนลูก